สวัสดีครับสำหรับมือใหม่นะครับป้ายแดงที่ยังไม่เคยสัมผัสกับการสตาร์ทเครื่องนะครับในตอนแรกในตอนเช้านะครับก่อนลงงาน นะครับจะทำยังไงก่อนนะครับพี่น้องบางคนก็ยังไม่เคยเข้าใจ เครื่องนี้เป็นของมูซาซินะครับสี่จังหวะนะครับเป็นเครื่องสี่จังหวะ อย่างเครื่องนี้นะครับปกติก็จะมีลูกน้องตัดให้นะครับตอนนี้ลูกน้องก็ไม่อยู่เถ้าแก่ก็ จะทำเองครับ ก็สตาร์ทดูไม่ติดว่าอย่างนั้นนะครับก็เอามาให้ดูนะครับ ไม่เคยสตาร์ทไม่เคยสัมผัสนะครับ พอดีได้โอกาสนะครับก็มาลงคลิปให้พี่น้องดูไปด้วยกันนะครับ คิดว่าพี่น้องก็จะงงๆเหมือนกันบางคนนะครับ และเครื่องสี่จังหวะนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับจะทำยังไงจะให้แหวน ลูกสูบเสื้อสูบเราทนทานทำงานได้นานๆนะครับ ก่อนสตาร์ทครั้งแรกนะครับเราจะทำยังไงก่อน แกะฝากรองออกดูครับจะได้ดูเข้าใจง่ายๆนะครับ ใส่กรองไม่มีเลย สตาร์ทที่แรกนะครับกด นะครับขึ้นจะปิดโช้คนะครับตอนแรกพอเครื่องติดเปิดนะครับเปิดโช้คอย่างนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้ แต่แรกๆนะครับอย่าลืม เปิดสวิตช์นะครับอันนี้เป็น off on นะครับ เปิดสวิตช์ก่อนบางทีลืมมันก็ไม่ติดนะครับ ต้องเปิดแต่เสียเขาไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนตัวนี้มานะครับเปลี่ยนตัวตัดแบบ ปิดอย่างเดียวนะครับ สตาร์ทไม่ต้อง off on แล้วนะครับก็คือกดดับอย่างเดียว นะครับกลัวลืมว่าอย่างนั้นนะครับ เถ้าแก่ไปทำมาเอง มาเริ่มสตาร์ทจริงนะครับสมมุติว่าเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ มาดูน้ำมันนะครับ ต้องกดลูกยางน้ำมันนะครับกดลูกยาง ใส่น้ำมันเข้าให้เต็มถังนะครับแล้วก็ มากดลูกยางครับกดให้น้ำมันขึ้นนะครับ กดให้ขึ้น นะครับถ้าน้ำมันไม่ขึ้นไม่ติดนะครับ ต้องกด กดเรื่อยๆนะครับให้น้ำมันขึ้น แล้วดูมันจะจะขึ้นเต็ม ลูกยางครับมันจะดันขึ้นไป นะครับไปรอนะครับน้ำมันจะขึ้นไปรอ ที่คาบูนะครับจะรอเข้าไป เวลาสตาร์ทน้ำมันก็จะถูกฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ ระเบิด แล้วก็ติดเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ พอกดน้ำมัน ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็ มาปิดโช้คครับ ก็นี่ปิดโช้คนะครับ ยกคันขึ้นปิดโช้คให้อากาศเข้าไม่ได้นะครับ ก็จะดึงน้ำมันเข้าอย่างเดียว อากาศเข้าไม่ได้ก็ดึงน้ำมันขึ้นหนักๆก็ติดนะครับ แต่ว่าอย่าปล่อยไว้นานนะครับ ถ้าปล่อยนานเกินก็จะท่วมแล้วก็ดับไปเหมือนเดิมนะครับ พอเครื่องติดสักพักแล้วก็เปิดโช้คตามปกตินะครับ ผู้หญิงก็ดูไว้หน่อยนะครับ เผื่อสามีให้ทำแทนนะครับ ครับ พอเครื่องติดได้นะครับ ก็ พักสักพักก็เปิดโช้คคืนนะครับ ให้อากาศเข้าพอดีกับน้ำมันนะครับ ก็ทำงานได้เลยอย่างนี้นะครับ รอสักแป๊บก็ เร่งเครื่องได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่เร่งเครื่องนะครับ เปิดให้อากาศเข้า อย่างนี้นะครับ เข้าไปก่อน รอสักพักหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งเร่งเครื่องนะครับ อุ่นอุ่นไว้อย่างนี้นะครับ ให้ละอองน้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงแหวนลูกสูบเสื้อสูบให้มันลื่นดีๆก่อนนะครับ เป็นการยืดอายุลูกสูบเสื้อสูบนะครับ ให้ ทำงานได้นานๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นน็อตปรับเร่งนะครับ ถ้ามันเร่งไปแล้วก็คลายออกนะครับ ให้มันเบานะครับ แต่ถ้ามันเบาไปนะครับ มันถึงจะดับแล้วก็หมุนเข้านะครับ มันก็จะเร่งขึ้นนะครับ ปรับตรงนี้นะครับ ให้เราฟังเสียงเอาว่าจุดไหนจะพอดีนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ เมื่อเครื่องติดนะครับ เดินได้ห้ามปิดโช้คนะครับ ห้ามปิดโช้คนะครับ ถ้าปิด จะดับทันทีนะครับ น้ำมันดันขึ้นมาท่วมแรงก็จะดับทันทีนะครับ ดับแล้วเวลาสตาร์ทก็ยังสตาร์ทยากอีกนะครับ เพราะว่าน้ำมันมันดันขึ้นมาท่วมแรงนะครับ ถ้าปิดโช้คนะครับ ปิดโช้คได้นะครับ ในขณะที่เครื่องเย็นเท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็เร่งเครื่องได้เลยนะครับ เร่งเครื่องทำงานตัดหญ้าได้เลยนะครับ เสียงดังที่หัวเกียร์ครับ แบบนี้สงสัยหัวเกียร์จะไปแล้วนะครับ สงสัยไม่ได้อัดจระบีครับ อย่างนี้ต้องอัดจระบีนะครับ อัดจระบีเข้าไปก่อนนะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ ใช้ ถ้าพี่น้องเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ เสียงดังอย่างนี้อัดจระบีเลยนะครับ ก็จะเพลาลงนะครับ นอกรายการนะครับ ก็จะอัดนะครับ เพราะว่าถ้าจะต่ออีกคลิปก็จะยาวเกินไปนะครับ สำหรับพี่น้องมือป้ายแดงของเรานะครับคงจะเข้าใจง่ายๆนะครับสำหรับการสตาร์ทเครื่องในครั้งแรกนะครับ และการรักษาลูกสูบเสือสูบให้ยาวนานนะครับผม สิ่งที่สำคัญนะครับน้ำมันเครื่องนะครับ ควรเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆนะครับ เสือสูบลูกสูบก็จะไม่ดีนะครับ เสือสูบก็จะเป็นรอยถลอกนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนไม่สม่ำเสมอนะครับ ถ้าเราตัดทั้งวันนะครับ เปลี่ยนเลยนะครับ สองสามวันเปลี่ยนยิ่งดีนะครับ เพราะว่าน้ำยาน้ำมันเครื่องมันจะหมดความลื่นนะครับ ก็เติมไม่เยอะนะครับ ก็ทีละร้อยซีซีแค่นั้นเองนะครับ ไม่เยอะ ถ้าเรากะระยะน้ำมันเครื่องนะครับ ก็อยู่ให้ประมาณใต้เกลียวล่างนะครับ ของฝาปิดน้ำมันนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ก็ให้อยู่ใต้เกลียวล่างจะพอดีนะครับ ถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกๆคนนะครับ และขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ